อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ ขออำนวยอวยชัยให้ทุกคนทุกท่านจงสุขี ทุกข์โศกโรคภัยอย่าได้มี ขอจงมีชีวิตที่สุขสันต์นิรันดร์เทอญ เช้าวันนี้วันพระ ขออาราธนาพุทธบารมี องค์พระพุทธชัยมุนีศรีปวงชัย อำนวยอวยชัยให้ทุกคนทุกท่าน พบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ น้องเหมียวเหมียวไก่ไก่ ฝนตกเป็นไงบ้างลูก เฉอะแฉะกันไหม น้องเหมียวน้องไก่ไม่ค่อยได้ออกมากันละ น้องไก่ไปหาอาหารกินธรรมชาติแล้ว น้องเหมียวกำลังค่อยๆ ทยอยออกมากันครับ <laughs> อากาศเย็นสบายหลับสบายดีเนาะ มาแล้ว มาแล้ว ใครมาเนี่ย <laughs> น้องสองสหายนะ สองสหายมาหนึ่ง อีกหนึ่งกำลังมานู่น กับใครนี่ เพชรดำน้อย เพชรดำน้อยมาแล้วเนาะ ฝนตกอากาศเย็นสบายก็เหมียวหลับกันเนาะ ไม่ค่อยได้ออกมา ไก่หายหมดแล้ว <laughs> ไก่อิ่มแล้ว ไก่ตื่นมาก็กินอาหารจากธรรมชาติ แมลงเยอะ หน้าฝนเนี่ย อิ่มไปหมดแล้วเนาะ อิ่มแล้วไม่เป็นไร ไม่อิ่มเนาะ หมอเหมียวก็กำลังทยอยออกมากัน <laughs> ทยอยออกมากัน แพนด้า แพนด้า อันนี้แพนด้าหนึ่ง แพนด้าหนวด แพนด้าเท้าใหญ่ พรุ่งนี้นะลูกนะ พรุ่งนี้ไปทำหมันนะลูกนะ หมอนัดแล้วเนาะ พรุ่งนี้วันที่ 20 ทำหมัน แพนด้าเท้าใหญ่กับแพนด้าเท้าเล็ก สองแพนด้า ครั้งละสองแพนด้า ครั้งละสองเหมียว <laughs> มา ใครมาอีกเนี่ย น้องเล็กสีสีหางยาว สีสีหางยาว ไม่ยอมออกมากันน้องเพิ่น พื้นเปียก ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมเข้าไปในบ้านดีกว่า เข้าไปในบ้านดีกว่า มาเลย เข้ามาในบ้านแล้ว เข้ามาในบ้าน เออ แมวเหมียวไม่ยอมออกไปรับหลวงปู่ นั่งอยู่บนกล่องนี่ กล่องพัสดุ นั่งอยู่บนกล่องพัสดุ อันนี้นั่งกล่องอาหาร นั่งอยู่บนกล่องอาหาร นั่งอยู่ในนี้ก็ไม่ออกไปข้างนอกเนาะ เพราะหลวงปู่จัดอาหารให้เขากินแล้ว เขาอิ่มแล้ว เขาเลยไม่ไปอ้อนแล้ว แมวเหมียวเขาก็ ถ้าเขาอิ่มแล้วเขาก็จะหลับแหละ นอนหลับพักผ่อนดีกว่า ในบ้านก็ มีใครอยู่นี่ อยู่นี่หนึ่ง <laughs> นอนตรงนี้ ขนมอีกหนึ่ง อาหารให้ไว้กินหมดไปลูก อาหารเม็ดไว้ให้เมื่อเช้านี้เนาะ อาหารเม็ด เออ ยังเหลือเยอะแยะเลย กินกันไม่หมด ตอนนี้อาหารสมบูรณ์เนาะ มีอาหารสมบูรณ์ก็กินกันไปด้วย เล่นกันไปด้วย หกกระจุยกระจายหมดเลย หรือว่าอยากกินอาหารอื่นๆ ด้วยเนาะ เดี๋ยวปู่จัดอาหารเปียกให้กินแล้วเด้อ คลุกกับข้าว ไม่ใช่คลุกกับข้าว คลุกกับอาหารเม็ดเนี่ย เพราะตอนนี้ข้าวลดลง ลดปริมาณข้าวลง ให้กินอาหารเยอะๆ กินกันไปด้วย เล่นกันไปด้วย กระหกกระจุยกระจายหมดเลยลูกเนี่ย ฮะ โอ้โห ซนกันแล้วนะ เด็กซนกันแล้วนะ ทำอาหารเม็ดหกมาเลย <laughs> ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวก็เก็บเนาะ ตามภาษาแมวเหมียว ครับ วันนี้มีภารกิจต้องไปแล้วเนาะ มีภารกิจต้องไปอีกแล้ว วันนี้ต้องไปอีกแล้ว วันนี้เข้าไปร่วมงานบุญกับทางคณะสงฆ์ในเมืองลำปางเนาะ ไปที่โน้นก็ถ้ามีโอกาสก็จะแวะไปเยี่ยมน้องหมาด้วย เพราะมีคุณโยมอินทุออน <laughs> โยมอินทุออนฝากอาหาร ส่งอาหารมาฝากให้หลวงปู่ไปให้น้องหมาที่ข้างทางด้วยเนาะ ก็จะติดไปด้วย ถ้ามีโอกาสได้เข้าไปก็ได้เข้าเนาะ ถ้าไม่มีโอกาสก็ไม่เป็นไร เพราะเวลานั้นไม่แน่นอนว่าฝนฟ้าตกหรือไม่ หรือว่ามีเวลาพอที่จะแวะไปไหม ให้ไปได้ไหมเนาะ พอไปเส้นทางใกล้กันนั้นแหละ แต่ว่าไม่ใช่เส้นทางนั้นเนาะ ถ้ามีโอกาสก็จะแวะเข้าไปให้เนาะ อันนี้ก็แจ้งให้ทราบล่วงหน้า และเมื่อคืนนี้มีพัสดุมาสี่กล่อง น้องเหมียวเฝ้าอยู่นี่ <laughs> น้องเหมียวเฝ้าอยู่นี่ ยังไม่ได้ถ่ายคลิปนะ เดี๋ยวเมื่อคืนมันมามืดไปหน่อย เดี๋ยวก็จะทำให้รับทราบในช่วงเช้านี้เนาะ หลังจากคลิปนี้ผ่านไปแล้วเนาะ จะทำคลิปนี้ให้ได้รับทราบว่าในนี้มีอะไรจากที่ไหนเนาะ อันนี้ยังไม่ทราบว่าจากที่ไหน เดี๋ยวเป็นอะไรบ้างในนั้นเนาะ เดี๋ยวแกะดูเนาะ ครับ ก็ขอยุติคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะจัดอาหารให้น้องเหมียวให้ได้กินกัน หรือว่าอาจจะได้กินอาหารในที่กล่องนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวปู่แกะในกล่องนี้ดูว่าเป็นอาหารอะไรเนาะ จับอาหารในกล่องนี้ให้กินก็ได้เนาะ ครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ได้ดูรับชมรับทราบเรื่องราวต่างๆ ของหลวงปู่ และได้จัดส่งอาหารของกินของใช้ให้น้องๆ เหมียวได้อยู่ได้กิน ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงอำนวยชัยให้ทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุข สาธุเจ้า